เปิดมาแหม่มค่ะ ใบสองห้า
Pop the player, two for banker, and double drop.
ลุ้นต่อใบสามค่ะ หกแต้มนะคะ
Card it's
อ้าวเสมอนะคะ ทุกคนนะยี่สิบตัวคูณนะคะ
My congratulations to the especially the top
เห็นไหมทุกคน เราได้ยี่สิบตัวคูณเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เรามาเจอกันกับเกมบาคาร่าสายฟ้าของค่าย Evolution นะคะ ทุนวันนี้เรามาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า นะคะ ทุกคนนะ ที่เรามาเล่นค่ายนี้ก็คือมันมีตัวคูณแจกนะคะ เออ มีตัวคูณแจกนะคะ ทุกคนนะ ตัวคูณเวลาถ้าเราถ้าเราเกิดได้สองตัวมันไม่ได้เอามารวมกันนะทุกคนนะ มันเอาไปคูณกันเลยนะคะ
One for player,
มาค่ะรอบนี้ท่าน
three for banker,
เริ่มพันไปที่น้ำเงินค่ะ โอ้ แต้มเดียว
extra card banker,
โอ้โห ไม้เลขเสียนะทุกคนนะ
and over one. Congratulations.
อ่ะ ไปใหม่เลย รอบนี้นะคะ
Please turn about, ladies and gentlemen.
ไปที่น้ำเงินเหมือนเดิมเลยแล้วกัน ใครที่สนใจนะคะ อยากเล่นอยากตามนะคะ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ไปได้เลยนะคะ ค่ายนี้มันจะ เล่นยากหน่อยนะคะ
Now
แต่ว่าถ้าตัวคูณลงก็ถือว่าคุ้มนะคะ มาค่ะ ใบแรกนะคะ หกแต้ม
Pop the player,
เก้าค่ะ ห้าแต้ม
for banker,
โอ้โห แบงเกอร์ป๊อกแปดนะคะทุกคน
to those who
ไม้นี้เสีย อ่ะ รอบนี้ไปน้ำเงินเหมือนเดิมเลยแล้วกันนะคะทุกคนนะ รอบนี้คือตามไปที่เขาไพ่โป่งค่ะ เขาไพ่โป่งตอนนี้นะคะ มามังกรนะคะ เราก็ตามไปเลย ซึ่งโป่งน้ำเงินอยู่ที่ฝั่ง พี อาร์ นะ คือฝั่ง Player นะคะ มาลุ้นกันเลยค่ะทุกคน รอบนี้เดิมพันไปที่ สี่ร้อยแปดสิบบาทค่ะ ใส่เสมอไว้ด้วยเผื่อมันออกนะคะทุกคนนะ มันมีตัวคูณ
Double drop.
ให้ลุ้นด้วยนะคะ
Now player wins
เอ้ย เกือบไปแล้ว เออ สวยอ่ะ
enjoy their win.
รอบนี้ไปที่น้ำเงินค่ะ
Ladies and gentlemen,
มาลุ้นกันเลยรอบนี้เดิมพันไปที่
Welcome new
สองร้อยสี่สิบบาทนะคะ
How are you today?
เปิดมา สวยๆ
And I like my card this time. I wish you all good luck.
สี่แต้ม ใบสองหกค่ะ
Seven for banker, extra card for
ลุ้นต่อใบสาม โอ้โห หกแต้มทุกคน
and banker wins five over six. My compliments
แพ้แต้มเดียว รอบนี้ออกแบงเกอร์
players. Betting time
ไปใหม่ ไม้นี้นะคะ ไปที่แบงเกอร์นะคะ ทบไปเลยค่ะ คูณสองเป็น สี่ร้อยแปดสิบบาท เราใส่เสมอไว้ทุกรอบนะคะ ทุกคนนะ ทุกช่องคือมีลุ้นตัวคูณหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไพ่คู่ ไพ่คู่ถ้าเกิดเรา
Thank you. Now we have four lightning
มี ถ้าฝั่งนั้นมันมี
and good luck.
ไพ่ที่เขากำหนดมาให้ว่ามีตัวคูณนะคะ ทุกคนนะ ก็จะได้ตัวคูณเอาไปคูณกับ
Player
สิบเอ็ด ต่อเหมือนเดิมนะคะ สิบเอ็ด ต่อ สิบสอง ต่อนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะ
and banker wins.
เอ้ย สองแต้มชนะเฉยเลยทุกคน ห้าร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะ โอเคไปต่อเลย ค่ะ
Betting time is open, ladies and gentlemen.
ไม้นี้ เอ่อ เสมอกับน้ำเงินแล้วกันนะคะ รอบนี้ตามไปที่เขาไพ่โปร่งนะคะ ยังมามังกรอยู่นะคะ ไหลตามไปเลย
I wish you all good luck.
เปิดมาแหม่มค่ะ ใบสอง ห้า
Player, two for banker, and double
ลุ้นต่อใบสามค่ะ หกแต้มนะคะ
card. It's five.
อ้าว เสมอนะคะ ทุกคนนะ ยี่สิบ ตัวคูณนะคะ
Congratulations to the
เห็นไหมทุกคน
top
เราได้ ยี่สิบ ตัวคูณเลยนะคะ
Betting time is yours.
ปกติเสมอถ้าเป็นค่ายอื่นนะคะ ก็จะได้แปดต่อแปดเท่านะคะ แต่ว่าค่ายนี้ได้ห้าต่อนะคะ ทุกคนนะ เนื่องจากว่ามันมีตัวคูณแจกเพิ่มนะคะ
Lightning cards four.
มันก็จะมีข้อดีข้อเสียไปนะคะ เปิดมาที่เอทค่ะ
Nine for
ใบสอง โอ้โห ปอกเก้ามาเลยค่ะ สวย
Play on to next row.
บวกไปเลยเป็นสามร้อย
Winners. Enjoy your
อ่า ตอนนี้คือได้ทุนคืนได้กำไรมาด้วยนะคะ กำไรเราตอนนี้มีอยู่ห้าร้อยนะคะ ไม้นี้ไปที่ Banker แล้วกันนะคะ สองร้อยสี่สิบบาท มาลุ้นกันเลยค่ะ
Four lightning cards this time.
เปิดมาสวยๆ
I wish you good luck.
ตัวคูณกำหนดมาสี่ตัวเลยนะคะ ใบแรกหกค่ะ
Baccarat for
ใบที่สองเป็นแปดค่ะ
four for bank.
สี่แต้ม ลุ้นต่อ อ้าว เรียบร้อยค่ะทุกคน ออก Banker นะคะ สองร้อยเก้าสิบสอง บาทนะคะ ทุกคน ตอนนี้ขึ้นมา สองพันยี่สิบสอง บาทนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเล่นอยากตามแบบนี้นะคะ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ไปได้เลยนะคะ อ่ะ รอบนี้นะคะ ก็ไปที่ Banker อีกสักไม้แล้วกัน สองร้อยสี่สิบบาท
Two lightning cards, eight of hearts.
มาค่ะ กำหนดตัวคูณสองตัว
To
เอ็ด หนึ่งแต้มค่ะ ใบสอง อู้ไทยคู่ไม่ได้ไม่ได้ลงนะคะทุกคนนะ
card for the players.
เสมอเปล่า เสมอนะคะ ทุกคนนะ สิบห้าต่อนะคะ โอเคพอเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ขึ้นมา สองพันเจ็ดร้อย เลยค่ะ ทุกคนค่ะ